ป้าเป็นน้ำในหูไม่เท่ากัน บ้านหมุนเวียนหัว วูบบ่อย ป้ากิน เค โอ ไปอาการหายไปเลยค่ะ
มือเท้าชา กล้ามเนื้ออ่อนแรง เดินไม่สะดวก เวียนหัวมึนหัว แล้วก็พูดไม่ชัด แนะนำทาน เค โอ เลยครับ
เป็นเส้นเลือดตีบบ้านหมุนเวียนหัว ลิ้นแข็งน้ำลายไหลพูดไม่ชัด กิน เค โอ ดีจริงๆค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่อยุธยานะคะตำบลลำตะเสาอำเภอวังน้อย อยู่กับป้าแต๋วค่ะ เราไปคุยกับป้าแต๋วกันเลยนะคะ
จ้ะ
ว่ามีอาการยังไง
จ้ะ เออ เริ่มแรกป้าแต๋วก็เวียนหัวมาก อยู่ๆมาเวียนหัวบ้านหมุน ทำอะไรไม่ได้เลยเลยแต่นอนอย่างเดียว ลุกไปไหนก็ไปไม่ได้
ได้มาทานเคโอแล้ว อาการที่เป็นอยู่หายไปยังไงคะ
อ๋อเนี่ยทาน เค โอ ได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ย เวียนหัวแล้วก็บ้านหมุนเนี่ยหายไปเลยไม่มีเลย
น้ำในหูแล้วค่ะ
น้ำในหูก็หายไปจาก
ตอนนี้สุขภาพดีมาก
อ่า ตอนนี้สุขภาพดีแล้ว ถ้าใครเป็นเหมือนป้า สั่ง เค โอ ไปทานได้เลยค่ะ
ถ้าใครมีอาการน้ำในหูไม่เท่ากัน ปวดหัวเวียนหัวบ้านหมุน หน้ามืดเป็นลม สั่ง เค โอ ไปทานได้เลยนะคะ
ผมชื่อนายสมคิดเงินสวัสดิ์อายุ หกสิบห้า ปี ที่จะเป็นเริ่มแรกเลยคือเส้นสมองตีบ คือนอนติดเตียงมาสามเดือน ก็คือกระดิกไม่ได้อะไรไม่ได้ พูดจาคือไม่ชัดไม่อะไร
แล้วคุณลุงได้มาพบกับตัว เค โอ ได้ยังไงคะ
ป้าเขาแนะนำมาเขาเอามาให้
ดีขึ้นยังไงบ้างคะ
ก็มีจุดนี้ก็ดีขึ้น แล้วก็มีข้อแบบนี้ก็ดีขึ้นหมดทุกอย่าง การชามันก็จะจะเบาบางจะหาย การเจ็บการอะไรมันก็จะเบาบางหายเราก็เดินสะดวก
อ๋อ ตอนนี้ใช้ไม้เท้าไหมคะ
ตอนนี้ออกไปเดินไปตลาดไปอะไรไม่ต้องใช้ไม้เท้า ถ้าเป็นเหมือนลุงทุกคนน่ะ ลุงจะแนะนำตัวนี้แหละครับเค
คะ
โอ นี่ครับ ใครที่เป็นเส้นเลือดในสมองตีบเหมือนผม มือเท้าชา กล้ามเนื้ออ่อนแรง ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ เดินไม่สะดวก แล้วก็พูดไม่ชัด แนะนำทาน เค โอ เลยครับ
เป็นเส้นเลือดสมองตีบเวียนหัวค่ะ ปากเบี้ยว พูดไม่ชัด เดินไม่ได้ เดินแล้วมันเซ ก็เลยมาเจอใน ติ๊กต็อก
ค่ะ แล้วหลังจากนั้นคุณป้าก็ได้ทาน เค โอ ไป อ่า ที่ลุกไม่ได้ ลุกได้
ค่ะ
แล้วก็อาการนี้หายไปเลย
หายเวียนหัวไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว อาการเวียนหัวก็หายไปใช่ไหมคะ?
ค่ะ เป็นเส้นเลือดตีบบ้านหมุนเวียนหัว ปากเบี้ยว ลิ้นแข็งพูดไม่ชัด น้ำลายไหล กิน เค โอ ดีจริงๆค่ะ ถ้าใครเป็นอยู่นะคะ อย่าเสียดายตังค์นะคะ รีบกินเลยค่ะ